สวัสดีครับทุกคน มาพบกับผม Angel Okano channel ครับ วันนี้ผมก็จะมาขายน้ำแข็งใสนะครับ นี่คือร้านคุณชายน้ำแข็งใสนะครับ ซึ่งผมจะทำร่วมกับเจต้นอ้อนะครับ แต่เราไม่ได้ทำในเวลาเดียวกันนะครับ เราจะทำคนละผัดกันครับ ซึ่งผมจะทำในผัดกลางวัน ส่วนเจต้นอ้อจะทำในผัดกลางคืนครับ และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ร้านน้ำแข็งใสคุณชายจะไม่ได้เสิร์ฟน้ำแข็งใสในเวลาเดียว แต่เราจะเสิร์ฟถึงสองเวลาครับ ทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นไงมารับชมกันได้เลยครับ อู้เริ่มมาก็มีคนมาเลย
ครูขอน้ำแข็งใสสีเขียวค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีเขียวเหมือนกันค่ะ
จัดไปเลยครับ โอ้ มากันแล้ว
หนูขอน้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไปเลยครับ
ครูขอน้ำแข็งใสสีเขียวค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีเขียวเหมือนกันค่ะ
จัดไปเลยครับ
ผอ.ขอน้ำแข็งใสสีเหลืองค่ะ
จัดไปเลยครับ
หนูขอน้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีแดงเหมือนกันค่ะ
จัดไปเลยครับ โอ้ เริ่มขายดีแล้วนี่
น้ำแข็งใสสีเขียวค่ะ
จัดไปเลยครับ โอ้ยฝนตกลงมาแล้ว จะได้ขายไหมเนี่ย
เราขอน้ำแข็งใสสีเขียวค่ะ
จัดไปเลยครับ
ไม่ใช่ น้ำแข็งใสสีเขียว
จัดไปเลยครับ ขอโทษด้วยนะครับ
น้ำแข็งใสสีเขียวเหมือนกันครับ
จัดไปเลยครับ น้ำแข็งใสสีแดงค่ะ จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีฟ้าค่ะ
จัดไปเลยครับ น้ำแข็งใสที่เหลือ กินเองเลยดีกว่า ง่ำอ่าอร่อยจริงๆ
น้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไปเลยครับ อู้พยาบาลมา
น้ำแข็งใสสีแดงเหมือนกันค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีแดงเหมือนกันค่ะ
จัดไปเลยครับ โอ้ ขายดีเลยนะเนี่ย
น้ำแข็งใสสีเหลืองค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีเขียวค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไปเลยครับ ตอนนี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาตอนเจ๊ต้นอ้อผัดกลางคืนครับ
A few moments later.
ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงตาของเจต้นอ้อแล้วนะคะ เป็นผัดกลางคืนค่ะ มาดูซิว่า ต้นอ้อจะบริหารธุรกิจน้ำแข็งใสคุณชาย ได้ดีสักเท่าไหร่ มารับชมกันได้เลยค่ะ
เจ๊ครับ ขอน้ำแข็งใสสีเขียวครับเพราะผมสีเขียว
จัดไปเลยค่ะ เจ๊ขอน้ำแข็งใสสีฟ้าค่ะ จัดไปเลยค่ะ
เจ๊ครับ ขอน้ำแข็งใสสีเหลืองครับ
จัดไปเลยค่ะ เจ๊ขอน้ำแข็งใสสีฟ้าค่ะ จัดไปเลยค่ะ ขอน้ำแข็งใสสีแดงค่ะ จัดไปเลยค่ะ เจ๊ขอน้ำแข็งใสสีฟ้าค่ะ จัดไปเลยค่ะ เจ๊ขอน้ำแข็งใสสีแดงค่ะ จัดไปเลยค่ะ น้ำแข็งใสสีเขียวค่ะ จัดไปเลยค่ะ
เจ๊ขาขอน้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไปเลยค่ะ
เจ๊ครับ ขอน้ำแข็งใสสีฟ้าครับ
จัดไปเลยค่ะ
เจ๊ครับ ขอน้ำแข็งใสสีฟ้าครับ
จัดไปเลยค่ะ เจ๊ขอน้ำแข็งใสสีฟ้าค่ะ จัดไปเลยค่ะ เจ๊ขอน้ำแข็งใสสีเหลืองค่ะ จัดไปเลยค่ะ เจ๊ขอน้ำแข็งใสสีแดงค่ะ จัดไปเลยค่ะ
เจ๊ครับ ขอน้ำแข็งใสสีฟ้าครับ
จัดไปเลยค่ะ
เจ๊ครับ ขอน้ำแข็งใสสีเหลืองครับ
จัดไปเลยค่ะ น้ำแข็งใสสีเหลืองเหมือนกันค่ะ จัดไปเลยค่ะ น้ำแข็งใสสีเขียวค่ะ จัดไปเลยค่ะ ครูขอน้ำแข็งใสสีแดงค่ะ จัดไปเลยค่ะ เจ๊ขอน้ำแข็งใสสีฟ้าค่ะ จัดไปเลยค่ะ เจ๊ขอน้ำแข็งใสสีเหลืองค่ะ จัดไปเลยค่ะ เป็นไงบ้างกับการบริหารร้านน้ำแข็งใสคุณชาย ทั้งคุณชายและเจ๊ต้นอ้อ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เจ๊ต้นอ้อและคุณชาย ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ